วันที่ 14 กันยา 2555 นะครับ ทางพื้นฐานนะครับหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ก็ยังเชียร์ให้เก็งกำไร AOT นะครับ ตัวเลขเที่ยวบินผู้ใช้สนามบิน 2 เดือนแรกใน Q4 ยังเติบโตดีนะครับ 9% และ 10% year on year ยังหนุนผลประกอบการนะครับ ปีหน้าจะเห็นกำไรเติบโตดีจากอัตราภาษีจ่ายลดลงเป็น 23% และไม่มีการตัด Deferred Tax Asset อิง DCF ราคาพื้นฐาน 66.75 แต่หากลุ้นว่าได้ปรับขึ้นภาษีสนามบินราคาพื้นฐานจะเป็น 85 บาท แนะนำเก็งกำไรเทคนิคเก็งกำไรต้าน 80 รับ 72 ถอย 70 BTS นะครับ หลังจากประกาศขายที่ดินที่ภูเก็ตทำให้ราคาปรับสูงขึ้น แต่คิดว่าจะบันทึกกำไรประมาณ 250 ล้านนะครับ ตัวที่มีนัยยะสำคัญเนี่ยคือการขาย VGI ที่ถืออยู่ 62 ล้านหุ้นตอน IPO ซึ่งเสนอขายอยู่ในราคาอยู่ในช่วง 33-35 บาท เมื่อดูมูลค่าเงินลงทุนที่ 9 บาท จะมีกำไร 1,400 ถึง 1,500 รวมกับการขายที่ดิน จะมี EPS เพิ่มขึ้นมาเป็น 18-20 สตางค์ อาจจ่ายปันผลนะครับ พิเศษ ราคาพื้นฐาน 5.70 เทคนิคมองราคาแกว่งตัวในกรอบ up trend นะครับ โดยล่าสุดยังไม่หลุดแนวรับนะครับ เครื่องมือเริ่มฟื้นตัวน่าจะวิ่งทดสอบ 6 บาทได้เป็นอย่างน้อย เทคนิคเก็งกำไรต้าน 6 บาทรับ 5.4 ถอย 5.25 สำหรับตัวไลมอนแลนด์นะครับ เราก็คิดว่า Q3 เนี่ยยังไงก็จะดีกว่า Q3 ปีก่อน เพราะ Q3 ปีก่อนแดงนะครับ ขาดทุนนะครับ แล้วก็ Q4 ต่อไปเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ ปีหน้ามีโอกาสเติบโตอีกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวิวที่ เรามองแตกต่างไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยการโอนที่ The River เนี่ย ดูแล้วปีนี้จะมียกยอดนะครับไปโอนปีหน้า เพราะฉะนั้นจากเดิมที่คิดว่าจะโอนได้เยอะๆในปีนี้นะครับ จะทำให้ปีหน้าไม่มีของจะโอนรับรู้รายได้นะครับ กลับเป็นว่าปีหน้าเนี่ย พอจะมีรายได้ทำให้มีการเติบโตปีหน้าได้นะครับสำหรับยอดจองโครงการอื่นๆเนี่ย เราดู 5 โครงการเนี่ยขยับไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่โครงการ 185 ราชดำริซึ่งจะรับรู้ปีหน้าเนี่ย ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยมียอดจองดีมากนะครับ ต่อไตรมาสนี้ปกติเพิ่มขึ้น 5% ของ Project Value นะครับ ไตรมาส 2 นี่เพิ่มตั้ง 9% นะครับ ก็มียอดจองที่สม่ำเสมอ ส่วนโครงการอื่นๆนะครับ ทั้งหมด 5 โครงการเนี่ย 4 โครงการมียอดจองเกิน 50% แล้ว ภาพรวมยอดจองคอนโดก็ไปได้ดีนะครับ บริษัทเนี่ย เพิ่งเพิ่มทุนไปนะครับใน Q2 แบบ PP นะครับ ก็จะนำเงินมาซื้อที่ดินนะครับ คิดว่าจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ Q4 คงจะเป็นแบรนด์ Unique นะครับ ซึ่งเขาคิดว่าเป็นแบรนด์ล่างของ ไลมอนแลนด์นะครับล่างของเขาคือแสนบาทต่อตารางเมตรนะครับหรือว่า The Loft เนี่ยเกรดกลางของเขานี่ก็คือ 150,000 บาทต่อตารางเมตรในทำเลสุขุมวิทรัชดาพญาไทสาทรอันนี้เนี่ยก็เหมือนวางแผนโปรเจกต์ใหม่จะไปต่อยอดรายได้ปี 5758 Backlog นะครับตอนนี้สำหรับครึ่งปีหลังชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับรองรับแล้ว 99% ปีหน้ามียอดไปยกรอแล้วประมาณ 7,000 กว่าล้านส่วนหนึ่งนั้น มาจาก The River นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจะเข้าประมาณสัก 6-7 พันล้านนะครับจากเดิมเนี่ยเราคิดว่าเข้าหมื่นล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมียอดยกไปรอปีหน้า 4,000 รวมกับ ยอดขายนะครับของ 185 ราชดำริเพราะฉะนั้นปีหน้าก็มียกไปรอแล้วนะครับ ประมาณสัก 7-8 พันนะครับก็คิดว่าในส่วนของ ประมาณการนะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยครึ่งปีหลังจะเป็นงบที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับจะพลิกมาจากครึ่งแรกนี่ยอดโอนเข้าน้อยครึ่งหลัง The River เริ่มเข้า Q2 เข้ามาพันล้านจะค่อยๆเข้าอย่างต่อเนื่องใน Q3 Q4 เพราะฉะนั้นผลประกอบการจะกลับมามีกำไรในปีนี้นะครับพันล้านถามว่าปีหน้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามี backlog ยกไปรอ 8,000 นะครับที่เหลือก็คงมาจากการขาย River ระหว่างทางแล้วก็ The 185 ราชดำริสุดท้ายเบ็ดเสร็จปีหน้าเป้าเราคิดว่าน่าจะได้สักเป้าพันถึงหมื่นล้านเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนจากประมาณการเดิมประมาณการเดิมเนี่ยเราคิดว่า The River เข้าปีนี้เยอะนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับเข้าสัก 6-7 พันก็มียอดยกไปรอปีหน้าเพราะฉะนั้นประมาณการปีหน้าเราปรับสูงขึ้นจากเดิมนะครับ 44% นะครับแต่ว่า ก็มี Raimon Warrant 3เนี่ยซึ่งเราก็ประเมินว่ามีอยู่800กว่าล้านหน่วยเนี่ยเราคิดว่าจะเข้ามาแปลงสภาพเนี่ยอายุ3ปีแปลง3ปีปีละเท่าๆกันก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ย EPS ปีนี้อยู่ที่31ตังค์ปีหน้า33ตังค์นะครับ หลังการเพิ่มทุนเนี่ยบริษัทอย่างที่บอกว่าเขาจะนำไปซื้อที่ดินทำโครงการใหม่ดังกล่าวนะครับเขาก็ยังมี Warrant 3อันตัวนี้ครับที่จะคอยเป็นเงินทุนใหม่เข้ามาในช่วง ปี2ปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับ DE เนี่ยก่อนหน้านี้สูงมากนะครับคิดว่าจะค่อยๆลดหลั่นลงมานะครับปีนี้เหลือ5เท่าปีหน้าเหลือ3เท่า ประมาณการใหม่เนี่ยทำให้เรามอง PE ตัวนี้เหลือ 4-5 เท่าถ้าเรามองตัวนี้คล้ายๆแสนสิรินะครับ คือเป็น developer ที่ทำคอนโดนะครับแล้วก็ เหมือนกับมีหนี้สินเยอะเพราะฉะนั้นถ้าดูจาก value ที่เราให้ AP Q House อะไรพวกนี้เราจะให้ 8-9 เท่า 10 เท่าตัวนี้เรา discount ลงมาหน่อยนะครับ discount ลงมาหน่อย 7 เท่าเนี่ยราคาตรงนี้ 4-5 เท่าเราคิดว่าเราปรับคำแนะนำนะครับจากเดิมเนี่ยขายทำกำไรเป็นซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 2.3 นะครับมองว่าโมเมนตัมครึ่งหลังยังดีอยู่แล้วก็ growth ปีหน้ายังดี PE ต่ำ
ก็เป็นตัว Tisco นะคะพูดถึง สินเชื่อสุทธิในเดือนสิงหาคมประกาศออกมาก็ขยายตัวได้อยู่ในเกณฑ์ดีต่อเนื่องนะคะอีก 3.3% เราก็มองว่าสนับสนุนโดยความต้องการของรถยนต์ที่ยังขยายตัวได้ดีนะคะแล้วก็ความต้องการจากธุรกิจ Corporate สินเชื่อ Q2 date เนี่ยโตแล้ว 6.8% ส่งผลให้ตัวเลข 8 เดือนแรกเนี่ยโตสูงถึง 21.4% ในส่วนของเงินฝากก็ยังขยายตัว ต่อเนื่องทดแทน BE ที่หดตัวนะคะ โดยที่ณสิ้นสิงหาคมเนี่ยตัวอัตรา Loan to Deposit บวก Borrowing ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 104.6 นะคะ ขยับมาอยู่ที่ 107.5 จากเดือนก่อนที่อยู่ที่ 104.6 นะคะ ถ้าพิจารณาจากแนวโน้มดอกเบี้ยที่ยังทรงตัวแล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวลง เราก็ยังมองว่า Tisco จะยังสามารถบริหาร spread ได้ดีนะคะ ตัว Tisco ก็แนะนำเก็ง Trading Buy นะคะ ปรับลงจาก Buy ในรายงานฉบับก่อนจากราคาหุ้นที่ขยับสูงขึ้น ราคาพื้นฐานปี 55 มองไว้ที่ 48.30 บาท อิง Price to Book ที่ 1.9 เท่านะคะ เมื่อวานมี ออก report ไปตัว Group Lease เป็น Initial Coverage นะคะ วันนี้ก็ พูดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ทำธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ แล้วก็มีการให้บริการหลังการขาย ในปี 2554 เนี่ยกำไรของเขา ปรับลดลงจากเรื่องผลกระทบของน้ำท่วม แต่ในครึ่งปีแรกนี้ก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวแล้วนะคะ ปัจจัยสนับสนุนก็ เป็นเรื่องของยอดขายรถจักรยานยนต์ที่ขยายตัวได้ค่อนข้างสูง สำหรับทั้งปี 55 เราก็มองว่า กำไรเนี่ยจะขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ จากปริมาณรถ จักรยานยนต์ที่คิดว่าจะพุ่งสูงขึ้นแตะ 2.2 ล้านคันในปีนี้นะคะ และนอกจากนี้ในส่วนของเขาเองเนี่ย เขามีการขยายตลาดโดยการเพิ่ม Dealer Network เข้ามา สำหรับตัว Group Lease เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าจะมุ่งสู่การเป็น ASEAN Finance Company ล่าสุดก็มีการไปลงทุนในกัมพูชาโดยผ่านบริษัทย่อยที่สิงคโปร์นะคะ บริษัท ตัวนี้ชื่อที่กัมพูชาเนี่ยชื่อ GL Finance ทำธุรกิจให้บริการเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ในกัมพูชา โดยที่เป็นผู้ประกอบการ รายเดียวที่ได้รับอนุมัติจากธนาคารกลางของกัมพูชานะคะ ผู้บริหารก็มองว่า ผลประกอบการในอนาคตเนี่ยจะมาจากธุรกิจกัมพูชา เนื่องจากว่า ใน การให้บริการที่นั่นน่ะเขาจะมี exclusive right จาก Honda ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ โดยที่ exclusivity เนี่ยมีอายุ 5 ปี แล้วก็มีอีก 2 ปี extension นะคะ ปัจจุบันตัว Group Lease Finance ที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยก็เปิดสาขาไปแล้ว 2 แห่ง มีฐานลูกค้าประมาณ 50 ราย ซึ่งบริษัทตอนนี้กำลังทดลอง พฤติกรรมผู้บริโภคที่นั่นอยู่ ซึ่งก็ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างดี จากความต้องการที่มีอยู่สูงนะคะ และ NPL ที่เป็นศูนย์อยู่ เขาคิดเงินดาวน์ประมาณ 30% ราคารถเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 54,000 บาทต่อคัน เขาก็มีการตั้งเป้าเพิ่มสาขาขึ้นเป็น 11 แห่งในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะทำให้สามารถครอบคลุมตลาดรถใหม่ได้ประมาณ 45% ก็บริษัทนี้ก็มองว่าจะเห็นการ break even ได้ในตอนต้นปีหน้า แล้วก็ในมุมมองของผู้บริหารเนี่ยเขามองว่ายอดเช่าซื้อต่อเดือนของกัมพูชามีโอกาสขยับขึ้นเหนือในไทยได้ ในปลายปี 57 หรือต้นปี 58 เนื่องจากสามารถทำตลาดได้เร็วจากเรื่อง exclusivity ที่กับ Honda ที่มีอยู่นะคะนอกจากนี้ฐานลูกค้าของกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งทำให้เขาไม่กังวลเรื่อง NPL เราประเมินกำไรสุทธิปี 55 ของ Group Lease เนี่ยอยู่ที่ 324 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 51% year on year ปัจจัยสนับสนุนก็เป็นเรื่อง demand ของรถจักรยานยนต์ในไทยที่ยังขยายตัวได้ดีประกอบกับการรุกขยาย Dealer Network นะคะสำหรับปีนี้มองการลงทุนในกัมพูชาเนี่ยไม่มีนัยยะต่องบP&L อาจจะมีผลขาดทุนเข้ามานิดหน่อยสำหรับปีหน้าเนี่ยเรามอง contribution เพิ่มสูงขึ้นจากธุรกิจในกัมพูชาหลังเขามีการเปิดสาขาเพิ่ม ถึงแม้ยังประเมินผลไม่ชัดเจนนัก แต่เราก็มีมุมมองเป็นบวก จาก exclusive right ที่ได้จาก Honda ซึ่งทำให้ GL เนี่ยสามารถทำธุรกิจได้โดยไม่มีคู่แข่ง นอกจากนี้ก็มองว่าการเปิดให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อในกัมพูชาเนี่ยจะทำให้ demand รถจักรยานยนต์ใหม่ปรับตัวสูงขึ้นได้ จากผู้บริโภคเดิมที่ใช้รถมือสองนะคะ ซึ่งตลาดรถมือสองในกัมพูชาเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าตลาดรถใหม่ เพราะฉะนั้นก็มองธุรกิจในกัมพูชาเนี่ยน่าจะแสดงรายได้และผลกำไรในทิศทางที่ดีขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ในส่วนของปี 56 เราก็ประเมินกำไรของ Group Lease อยู่ที่ 459 ล้านบาท เพิ่มขึ้นสูงอีก 41.5% year on year อันนี้อิงรายได้รวมขยายตัวที่ประมาณ 26.5%แล้วก็พอร์ตลูกหนี้โตได้ในขยับ ในระดับใกล้เคียงกัน ทางด้าน debt to equity ratio มองว่าจะยังไม่สูงอยู่ระดับใกล้เคียงกันในปี 55 ที่ 0.6 0.7 เท่า จากเรามองว่า น่าจะมีการแปลงGL War 2 เข้ามา เนื่องจากว่า GL War 2 เนี่ยพอ list น่าจะ in the money ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินทุนในการขยายธุรกิจได้ ขณะที่ผลกระทบในแง่ dilution มองว่าไม่มีนัยยะ เนื่องจากกำไรสามารถขยายตัวได้ในระดับสูง ทำให้เรามองว่าเขาน่าจะสามารถรักษา payout ratio ไว้ได้สูงเช่นในอดีตนะคะสำหรับปี 57 มอง contribution ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นจากธุรกิจในกัมพูชา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว drive กำไรของ GL ให้อยู่ในระดับสูงได้นะคะ สำหรับ GL ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูง นโยบายอยู่ที่ 40% แต่ว่าพอจ่ายจริงเนี่ยอยู่ประมาณ 70% ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ครึ่งปีแรกเนี่ยจ่ายออกมา 1.45 บาทต่อหุ้นนะคะ มองปันผลทั้งปีนี้อยู่ที่ 3.29 บาท อิง payout ที่ 70% ก็จะเหลือปันผลสำหรับครึ่งหลังอีกประมาณ 1.84 บาทต่อหุ้นสำหรับปี 56 ก็คาดไว้ที่ 4.06 บาทต่อหุ้น อันนี้อิงว่าจะมี GL WAL 2 convert เข้ามาประมาณเกือบๆครึ่งหนึ่ง แล้วก็ GL วอตัว C ที่เป็น ESOP เนี่ยใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ล่าสุดนี้เขามีการประกาศเพิ่มทุนที่เสนอ GL WAL 2 ตัวนี้หุ้นจะ X WAL ในวันที่ 18 กันยายนนะคะ เราก็มองว่าหุ้น GL เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจจากเรื่องอัตราการเติบโตที่อยู่ในระดับสูง แล้วก็มีปันผลจ่ายสม่ำเสมอในระดับสูงเช่นการประเมินราคาหุ้น GL ในปี 56 อยู่ที่ 66 บาท 50 อิง DDM นะคะ ราคาอันนี้ก็เทียบเท่า PE ที่ 11.5 เท่า แล้วก็ Price to book ที่ 2.7 เท่า เป็นราคาก่อน X-War นะคะ ถ้าหลัง X-War ราคาจะอยู่ที่ 57.20 บาทต่อหุ้น ในแง่ของความเสี่ยงหุ้นตัวนี้ก็คงเป็นเรื่อง การเติบโตของธุรกิจเนี่ยเขาอิงกับภาวะเศรษฐกิจ โดยการขยายตัวอาจจะไม่ได้รวดเร็วตามคาด ถ้าหากเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวรุนแรงนะคะ นอกจากนี้การขยายตัวในไทยอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะส่งผลต่อระดับ NPL ได้ เนื่องจากในไทยเองเนี่ย 60% ของลูกค้าเป็นลูกค้าประเภทไม่มีเอกสารทางการเงินทำให้ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะคะ
บางกอกเชนฮอสพิทอลนะคะ BCH นะคะ หรือตัวเดิมก็คือตัว KH โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ เปลี่ยนตัวย่อไปเป็น BCH นะคะ แล้วก็มีการทำ preview กับผู้บริหารนะคะ ก็คาดว่ากำไรใน quarter 3เนี่ยค่อนข้างเติบโตดีนะคะ ถือว่าเป็นช่วง high season อยู่แล้วในช่วงไตรมาส 3 ที่เป็นช่วงฤดูฝนก็มีการระบาดของโรคนะคะ ก็คาดกำไรไว้ที่ 250.91 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวกำไรเนี่ยมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีก็เพราะว่าใน 2 เดือนแรกของเขาที่ก่อนจะปิดเดือนกันยานี้นะคะ ก็มี OPD โตขึ้นประมาณ 6% year on year แล้วก็ IPD คือรายได้นะรายได้ OPD โตขึ้น 6% year on year แล้วก็ IPD โตขึ้นประมาณ 10% year on year ก็คาดว่าเดือนกันยาก็ไม่น่าจะแตกต่างไปจากทางเดือน 2 เดือนแรกเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าเงินสดที่ค่อนข้างดีบวกกับตัวประกันสังคมที่มีการปรับงบประมาณรายหัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี การปรับตัววิธีการจ่ายเงินของผู้ป่วย IPD มากขึ้น ตรงนี้ก็ทำให้มองว่าจะทำให้ Margin ก็ดีขึ้นนะคะ Gross Margin เรามองไว้ที่ 39.85% เพิ่มขึ้นจาก Quarter 2 ที่ 8.89% นะคะ ก็มองกำไร growth มา 13 14% Q on Q แล้วก็ 28% 28.76% year on year นะคะ จากตัว ครึ่งปีที่กำไรออกมา 444 ล้านเนี่ย บวกกับ quarter 3 ที่เราคาดไว้ว่าที่ 251 ล้านเนี่ย ก็จะทำให้ 9 เดือนแรกเนี่ย มีกำไรสูงถึง 695 ล้านนะคะ ก็ปรับประมาณการกำไรสุทธิทั้งปีเพิ่มขึ้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ปรับกำไรเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าในตัวโรงพยาบาลแจ้งวัฒนะเดิมที่คาดว่าจะเข้ามา ในประมาณเดือนตุลานะคะ เลื่อนออกไปนะคะ ที่จะเปิดเป็นโรงพยาบาลพรีเมียมนะคะ ที่แจ้งวัฒนะเรียกว่า World Medical Center เนี่ย ก็จะไปเปิดในเดือนธันวาคมนะคะ ดังนั้นตัวมองเดิมที่มองว่าจะแบก loss เข้ามาประมาณ 3 เดือนเนี่ย ก็จะเหลือประมาณเดือนเดียว ตัวนี้ก็ทำให้ตัว ขาดทุนที่จะเข้ามาเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมนะคะ ก็รวมทั้งปีก็เลยปรับประมาณการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 882 ล้านนะคะ โตขึ้น 31.14% year on year ปรับราคาพื้นฐานของปีนี้จาก 9.30 บาทไปเป็น 9.6 นะคะ แต่ว่าเราอิงเป็นราคาปีหน้าไปเลยนะคะ ราคาปีหน้าอยู่ที่ 10.50 บาทนะคะ ก็แนะนำทยอยซื้อสำหรับลงทุนระยะยาวนะคะ มีเรื่องของตัว ICT นะคะ ก็เมื่อวานก็มีการแจ้งออกมาว่ามีการซื้อขอซองไปรับซองประมูลไปทั้งหมดก็คือ 10 บริษัทด้วยกันนะคะในการเตรียมที่เขาเข้าประมูล ใบอนุญาต 3G 2.1 GHz นะคะก็มีในเครือก็อย่างที่ทราบกันก็คือในเครือ 3 ค่ายเนี่ย Advance มาขอซองไป 3 บริษัทนะคะโดยมี AIS อันนึงแล้วก็ Advanced Mobile Broadband แล้วก็ Advanced Wireless Network นะคะ DTAC ก็ขอไป 2 ซองนะคะคือ DTAC Network กับ DTAC Broadband อีกบริษัทหนึ่งคือ True เนี่ยก็ขอไป 3 บริษัทคือบริษัท True Move แล้วก็ Real Move แล้วก็ Real Future นะคะส่วนอีก 2 บริษัทก็ไม่ได้เป็น Operator นะคะก็คือเป็น ตัว Cable Thai Holding นะคะ CTH อีกอันหนึ่งก็คือ ATC Mobile ATC Mobile ก็คือเป็นบริษัทในเครือของ TOT นะคะ ทั้งหมด 10 รายที่ขอซองไปเนี่ยก็ในวันที่ 14 วันนี้เนี่ยก็จะมีการกสทช.ก็จะชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการประมูลต่างๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ วันที่ 28 กันยายนผู้สนใจก็จะยื่นซองประมูลนะคะซึ่งบริษัทก็คงจะต้องเลือกเอาเขาบริษัทหนึ่งก็คือยื่นเข้าไปเพียงบริษัทเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้อนุญาตให้มีบริษัทหนึ่งยื่นเข้าไปได้หลายซองนะคะ ผู้ยื่นเนี่ยก็จะต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียม 500,000 บาทนะคะแล้วก็ค่ามัดจำเงินไว้ที่ 1,350 ล้านบาทวันที่ 10 ตุลาคมก็จะมีการ ประกาศรายชื่อผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ ก็คือเอาทั้งหมดที่เข้ามายื่นเนี่ยพิจารณาคุณสมบัติก่อนนะคะ แล้วก็วันที่ 11 ถึง 12 ตุลาก็จะมี trial auction หรือเรียกว่ารอบสาธิตการประมูลนะคะ แล้ววันที่ 16 ถึง 18 ตุลาก็จะมีการประมูลใบอนุญาต จากนั้น 19 ถึง 22 ตุลาก็จะประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลนะคะ แล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะให้ใบอนุญาตนะคะ ภายใน 90 วันหลังจากที่ประกาศผู้ชนะประมูลแล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงินค่าตอบแทนที่ได้ประมูลไปนะคะ ก็คือ 50% ในงวดแรก อีก 2 ปีจ่ายอีก 25% อีก 3 ปีจ่ายอีก 25% นะคะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมทั้งหมดก็ประมาณอีก 6% เราก็มองว่าแผนการที่มีการเปิดประมูลเนี่ยในวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการ ถูกเลื่อนออกไปอีกนะคะ หลังจากที่ทางประเทศเราก็ ค่อนข้างล่าช้าในการให้ใบอนุญาตของตัว 3G นะคะ เราก็มองว่าผลประโยชน์ที่จะได้จากการประมูลเนี่ยจะมีการเติบโต ของตัว non voice ค่อนข้างดีจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ประกอบกับตัว พวกเครื่องลูกข่ายหรือตัวเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามานี่ก็จะทำให้การใช้บริการของตัว non voice มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็มองว่าผู้ชนะการประมูลก็จะมีเพียง 3 ราย เพราะว่าแต่ในการให้บริการเนี่ยควรจะมี คลื่นความถี่ไม่ต่ำกว่า 10 เมกะเฮิรตซ์นะคะในการให้บริการดังนั้นผู้สูงสุดในการยื่นประมูลก็มี 15 เมกะเฮิรตซ์คลื่นทั้งหมดที่เปิดให้ประมูลก็คือมี 45 เมกะเฮิรตซ์เราก็มองว่าคนที่มีความพร้อมมากที่สุดก็คือ Advance กับตัว DTAC นะคะ แนะนำถือ Advance ราคา 230 นะคะ แนะนำซื้อ DTAC ราคา 98 บาทนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ